สวัสดีครับ อันนี้จะเป็น คีย์บอร์ดที่เพิ่งส่งมาใหม่นะฮะ จากตัวแรกที่มันเสียไป จะเห็นว่ากล่องก็ ดูมั่นคงกว่าอันแรก นะครับ ห่อมาก็ ดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่งมาจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผู้ที่นำเข้านะครับ คือเขาดีลเรื่องให้แล้วก็ นำเข้ามา แล้วก็ส่งต่อเลยนะฮะ เพราะเขาถือว่าเขาช่วยเคลมให้ผมตัวแรกนะฮะ ก็จะเห็นว่าห่อหลายชั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเร็วๆนิดหนึ่ง นะฮะ อันนี้ผมก็แกะออกมาดูนะ อุปกรณ์ข้างในก็ครบดีนะ ก็มี keycap spacebar อะไรพวกนี้นะฮะ คราวนี้ไอตัวสายถักเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด ตัวแรกที่มามันจะสลับด้านกันแล้ว ไอ้ด้านที่เป็นติดตุ๊กแกเนี่ย มันจะไปติดกับ ไอ้ผ้าแพรหมดเลย แต่อันนี้เหมือนกับเขาพันมาใหม่มั้ง นะฮะ ก็จะไม่ติดกับผ้าแพร แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ลายของเส้นเนี่ย มัน จะหยาบนะฮะ พอไปโดนตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นรอยได้ก็ระวังแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรผมเช็ดมือ นี่ก็มีข้างในก็มีสติ๊กเกอร์ให้นะฮะ มี กระดาษให้อะไรพวกนี้ แต่ไม่มีคู่มือนะ แล้วก็ไอ้มันจะมีอันที่หลุดมาอันหนึ่งคือไอ้ แผ่นยางที่ไว้แปะที่ฐาน นะฮะ ไม่รู้หลุดมาได้ไงเหมือนกัน เนี่ย หลุดออกมานะฮะ ก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้เป็นไร พอมาเปิดเช็คดู อ้าว อ๋อ ยางมันหายไปอันหนึ่ง นี่ฮะ ตรงเนี้ย หลุดออกมา ก็แปะกลับไปก็ไม่มีอะไร หมดละอย่างอื่นนะฮะ ก็มี keycap เสริมตัวเล็กตัวหนึ่งเหมือนพวงกุญแจ แล้วก็ที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์ นะฮะ อันนี้ผมก็ลองมาเสียบ test ปึ้ง เสียบไปจะเห็นดูจังหวะเสียบดีๆนะฮะ อ๋อ ก่อนเสียบก็ต้องเล็งให้แม่นๆนะ เพราะว่าถ้าเล็งไม่แม่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปขูดกับขอบอลูมิเนียมแล้วเป็นรอย พวกอลูมิเนียมนี่เป็นรอยง่ายนะฮะ ต้องระวัง อันนี้ตอนส่งมาผมตรวจดูหมดแล้วนะ ก็มีรอยนิดเดียวนะฮะ แล้วก็อย่างอื่นดีหมดเลย เห็นไหมเห็นไหม จนมันจะมี มันดับไปนิดนึง ดับไปทีนึง เดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูนะไฟ พอเสียบติดปุ๊บ ตอนกำลังจะวางมันจะดับไปทีนึง ดับเห็นนะ จังหวะเนี้ยผมเห็นละว่ามันดับ ผมก็นึก เอ๊ะ มันเซตระบบอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหานะ อันนี้ผมก็ไปดับไฟ แล้วก็ test แสงไฟ นะฮะ คือต้องบอกว่าหลังจากเปิดกล่องถ่ายคลิป คือเราต้องถ่ายคลิปตอนเปิดกล่องให้ทาง ร้านเขาดูนะเผื่อมีปัญหานะ อันนี้ผมก็เอาไปเสียบกับคอมหลักของผม มันเสียบไม่ติด นะ เสียบไม่ติดก็ขยับสายนิดนึงก็ติด แล้วก็ test ปุ่มทุกปุ่ม test ไฟ test อะไรใช้ได้ดีหมด ต้องมาดูอีกคลิปหนึ่งถึงจะรู้ว่า มันมีปัญหาเพราะอะไรนะอันนี้ก็ ข้ามไปก่อน อันนี้ก็เปิดไฟกลับมา อันนี้ก็จบละ อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไร ผมก็บ่น ตามเรื่องตามราวก็คือ เราได้มาเนี่ย รอบแรกมีปัญหานะ โทรไปส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือ ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เขาก็คุยกับผมเลย คนที่คุยรู้สึกจะเป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับบอส นะฮะ เขาบอก ผมสามารถอนุมัติได้ทันที เขาก็รับฟังปัญหา รับฟังอะไร เขาเข้าใจเราหมดทุกอย่างเลย ว่าเรา รู้สึกยังไง เพราะว่าของมันค่อนข้างมีราคานะฮะ พอได้มาแล้วมีปัญหาเขาก็บอกเดี๋ยวเลือกเอาว่าจะคืนหรือว่าจะเปลี่ยน ในใจผมครั้งแรกผมจะคืนนะครับ แต่พอฟังทาง พี่มิสเตอร์คนนี้พูดเนี่ยเขาก็ offer ข้อเสนอมาให้เราก็อ่ะอย่างนั้นก็เปลี่ยนเขาก็